การป้องกันสมองเสื่อมเนี่ยกันได้บางส่วนต้องบอกเลยนะครับว่ากันไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะมีปัจจัยที่ป้องกันได้และปัจจัยที่ป้องกันไม่ได้ที่เป็นสาเหตุนะครับอันที่ป้องกันไม่ได้เลยคืออายุนะครับฉะนั้นพออายุเยอะขึ้นเนี่ยเป็นสาเหตุที่สำคัญนะครับเป็นความเสี่ยงที่สำคัญของการเกิดโรคสมองเสื่อมนะครับฉะนั้น อันนี้จะกันไม่ได้หรือพันธุกรรมนะครับบางคนที่มีพันธุกรรมบางอย่างที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมนะครับเช่นมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นสมองเสื่อมตั้งแต่อายุยังไม่เยอะมากนะครับถ้าเป็นตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ความเสี่ยงอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นก่อน 65 ปีคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาเรื่องความจำแล้วเนี่ย อันนี้ความเสี่ยงที่ถ่ายทอดไปลูกหลานเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นกว่าคนทั่วไปนะครับ หรือว่าหลายๆอย่างที่เป็นโรคเซลล์สมองเสื่อมบางอย่างเช่นจากพาร์กินสันหรือจากเนื้องอกในสมองอันนี้ป้องกันไม่ได้นะครับฉะนั้น ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้มันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะพยายามป้องกันนะครับก็จะกันได้แค่บางส่วนคราวนี้ปัจจัยที่ป้องกันได้นะครับก็จะมี2ส่วนหลักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องป้องกันตั้งแต่อย่างน้อยนะครับคือเป็นวัยกลางคนก่อนวัยผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าถ้าเรากันช้าป้องกันช้าเนี่ยมันก็จะได้ผลช้าแล้วจริงๆความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมเนี่ยเกิดก่อนคนไข้มีอาการเนี่ย20 กว่าปีด้วยซ้ำไปฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ก็ต้องทำตั้งแต่ตอนอายุส่วนใหญ่ 20-30 เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยยิ่งถ้าทำยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับซึ่งปัจจัยนั้นก็จะมีอยู่2กลุ่มหลักนะครับกลุ่มหนึ่งคือปัจจัยด้านการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นปัจจัยด้านเกี่ยวกับ เรื่องโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดทั้งหลายนะครับฉะนั้นกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำนะครับการรับประทานอาหารที่ไม่มีไขมัน สูงมากนะครับเขามีการศึกษาด้วยซ้ำว่าการรับประทานอาหารบางอย่างที่คล้ายๆกับชาวเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเช่นทานอาหารมีผักเยอะๆนะครับทานเนื้อปลาหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะครับที่เป็นสัตว์เนื้อสัตว์แดงเช่นเนื้อหมูเนื้อต่างๆนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากนม นะครับทานพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเมล็ดธัญพืชมากขึ้นนะครับใช้น้ำมันมะกอกต่างๆเหล่านี้ร่วมกับการที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับนี่ก็จะช่วยชะลอหรือว่าลดโอกาสการเกิดสมองเสื่อมในอีก 20 ปีข้างหน้าได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยที่อาจจะมีผลกระทบกับความจำนะครับเช่นการดื่มเหล้า ปริมาณมากๆนะครับเป็นประจำหรือว่าการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับพบว่าคนที่น้ำหนักตัวยิ่งเยอะอีก 20 ปีข้างหน้าโอกาสที่จะเกิดสมองเสื่อมจะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องควบคุมน้ำหนักตัวคนที่ทานอาหารแต่พอดีนะครับไม่อิ่มจัดจนเกินไปอันนี้อายุขัยจะยืนยาวด้วยสมองก็จะอยู่ยืนยาวด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็คือพยายามทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดความจำเป็นประจำนะครับอย่างเช่น ทำกิจกรรมที่ต้องนึกคิดอ่านเล่นหมากรุกบางคนชอบเล่นหมากรุกนะครับหรือบางคนชอบไปซื้อของก็ต้องมีการทบทวนรายการสินค้าว่าเอ๊ะซื้อเท่าไหร่ทอนเท่าไหร่นะครับหรือว่าทำบางคนมีงานอดิเรกบางอย่างซึ่งนอกจากได้ความเพลิดเพลินแล้วนะครับก็ยังช่วยกระตุ้นความจำด้วย นะครับแล้วก็พยายามไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้านะครับก็คือต้องทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นเป็นประจำนะครับพบปะ พูดคุยสังสรรค์กับผู้อื่นอยู่เป็นประจำเหล่านี้เป็นต้นนะครับส่วนปัจจัยที่เกิดจากเรื่องของปัจจัยด้านกลุ่มของหลอดเลือดนะครับอันนี้ก็คือเบาหวานความดันโรคหัวใจต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือว่าจะต้องพยายามควบคุมโรคเหล่านี้ให้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับบางคนเป็นโรคหัวใจบางชนิดที่หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับอันนี้อาจจะต้องทานยากันเลือดแข็งตัวเพื่อป้องกันการเกิดลิ่มเลือดไปอุดหลอดเลือดในสมองนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีเนื้อสมองตายแล้วความจำไม่ค่อยดีเกิดขึ้นมานะครับหรือคนที่ถ้าเกิดไม่มีโรคประจำตัวเหล่านี้นะครับก็ควรมีการตรวจเช็คเป็นระยะนะครับตามความเหมาะสมนะครับเพื่อที่จะเมื่อมีโรคเหล่านี้นะครับก็จะได้รับการรักษาตั้งแต่ในระยะแรกๆแต่ว่านอกจากเรื่องของการป้องกันในวัยกลางคนแล้วนะครับการป้องกันที่ดีก็ควรจะทำยิ่งทำเร็วยิ่งดีนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะในวัยเด็กนะครับในวัยเด็กเนี่ยตั้งแต่การเวลาคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับจะต้องฝากครรภ์นะครับพอพบว่าถ้าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วมีการติดเชื้อในครรภ์นะครับหรือการคลอดที่มีปัญหาอาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองของเด็กได้น้อยลงนะครับอันนี้ก็จะทำให้มีผลต่อเรื่องของพัฒนาการของเด็กนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตของสมองของเด็กนะครับเพราะว่าสมองคนเราเนี่ยจะเจริญเติบโตมากในช่วงที่อยู่ในครรภ์มารดาและในช่วงขวบปีแรกๆนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆเราทำให้สมองมีการพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็จะมีผลที่ว่าทำให้มีกำลังสำรองเกิดขึ้นว่าในอนาคตพอเริ่มเสื่อมกว่าจะถึงจุดที่เสื่อมมากจนเกิดปัญหาเนี่ยก็จะช้าหน่อยนะครับฉะนั้นก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญก็คือช่วงคลอดนะครับก็คือเรื่องของ ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการคลอดซึ่งอันนี้ก็ต้องฝากครรภ์นะครับแล้วก็ดูแลครรภ์โดย สูตินรีเวชนะครับคลอดอย่างถูกเหมาะสมนะครับ ภาวะโภชนาการของเด็กนะครับตั้งแต่ในครรภ์จนถึงขวบปีแรกๆนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรวมถึงให้เด็กเนี่ยมีส่วนในการทำกิจกรรมคิดต่างๆนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการศึกษาของเด็กให้ดีนะครับเพราะว่าการศึกษาที่ดีนะครับเศรษฐานะของบิดามารดานี่ก็มีส่วนหนึ่งคือเกิดจากเรื่องของโภชนาการที่มาช่วยบำรุงสมองของเด็กเองนะครับฉะนั้นก็คือถ้าเกิดเด็กมีการศึกษาที่ดีมีฝึกคิดฝึกอ่านตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็มีโภชนาการที่ดีอันนี้ก็จะทำให้สมองเขาเนี่ยมีศักยภาพสูงนะครับป้องกันการเสื่อมในอนาคตในระยะยาวต่อไปได้ด้วยนะครับ แต่ในวัย สุดท้ายเช่นในวัยผู้สูงอายุถามว่าไม่มีการป้องกันเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าทุกวัยก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ในผู้สูงอายุเนี่ยบางทีจริงๆแล้วพยาธิสภาพหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับเราก็พยายามอย่าให้มีอะไรไปซ้ำไม่ให้ไปเร่งไม่ให้มันเกิดเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับเช่นหลีกเลี่ยงการใช้ยาต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อความจำซึ่งถ้าดูง่ายๆก็คือว่าบางทีข้างซองยาก็จะเขียนว่าทานยานี้หลีกเลี่ยงการขับรถการใช้เครื่องจักรกลหรือว่าอาจจะทำให้ง่วงซึมยาเหล่านี้อาจจะมีผลรบกวนการทำงานของสมองในผู้สูงอายุได้นะครับ ป้องกันไม่ให้คนไข้เกิดภาวะซึมสับสนเฉียบพลันนะครับอันนี้บางคนผู้สูงอายุบางคนอยู่ดีก็มีอาการเพ้อวุ่นวายซึมสับสนซึ่งสาเหตุที่สำคัญก็คือมีการติดเชื้อที่อวัยวะต่างๆของร่างกาย นะครับหรือว่าได้ยาบางตัวที่อาจจะมีผลรบกวนการทำงานของสมองนะครับหรือว่าเกลือแร่ต่างๆในร่างกายผิดปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็ จะต้องแปลว่าจะต้องรับ การปรึกษาจากแพทย์เป็นระยะนะครับติดตามการตรวจเป็นระยะนะครับแล้วก็อย่าไปซื้อยามารับประทานเองนะครับเพราะอาจจะมีผลกระทบได้นะครับอื่นๆก็คือว่าป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะเช่นหกล้มนะครับเพราะล้มแล้วถ้ามีเลือดออกในสมองก็อาจจะทำให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า จากเลือดที่ออกนะครับก็ไปทำให้การทำงานของสมองไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงเรื่องของป้องกันเรื่องของโรคหลอดเลือดในสมองในผู้สูงอายุนะครับก็คือคุมเบาหวานความดันไขมันสูงหรือว่า โรคหัวใจที่อาจจะเกิดลิ่มเลือด อุดไปที่สมองนะครับนี่ก็ต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดในสมองด้วยนะครับอันนี้ก็คือในวัยสูงอายุเราก็จะสามารถกันได้ส่วนหนึ่งนะครับ